สวัสดีค่ะพี่ๆหามาพบกันเช่นเดิมนะคะพี่เก้าสิบแปดร้านนัดพระเครื่องนะจ๊ะพี่เมื่อวานไม่ได้มานะพี่นะไม่สบายป่วยจ้าวันนี้มาสายหน่อยนะคะพี่หาสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะจ๊ะพี่ค่ะเก้าสิบแปดร้านนัดพระเครื่องนะคะศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้าพี่ที่ปิดพระไว้นะคะวันนี้รอหน่อยนะจัดส่งทุกรายการเลยจ้ะพี่จ้ะมาเริ่มที่ชิ้นแรกกันก่อนเลยนะจ๊ะพี่ชิ้นแรกนะจ๊ะพี่ <coughs> ขออภัยนะจ๊ะเป็นมีดหมอมีดหมอเก่าแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะพี่สวยงามมากนะจ๊ะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นี่อันนี้นะจ๊ะพี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตรงด้ามจับเป็นเป็นรูปเหมือนของท่านนะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้ะเป็นรูปเหมือนพ่อเดิมนะพี่เนาะมีใบโพแบบนี้เนาะเป็นกระดูกกรามช้างนะพี่นะด้ามจับเป็นกระดูกกรามช้างนะพี่จ้ะเป็นของเก่าได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่แบบนี้เลยใบมีดอาจจะเก่าหน่อยนะจ๊ะพี่เป็นสนิมแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าแบบนี้เลยนะจ๊ะจ้ะจ้ะพี่อันนี้เป็นปอกของมีดนะจ๊ะพี่นี่จ้ะแบบนี้นะจ๊ะจ้ะพี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ได้มาจากของเก่าเจ้าของเดิมเลยนะคะพี่หาเดี๋ยวนะจะวัดความยาวให้อีกทีนะจ๊ะจ้าพี่ความยาวของใบมีดนะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะพี่ใบมีดนะจ๊ะพี่จะอยู่ที่แปดนิ้วแปดนิ้วแบบนี้เลยนะจ๊ะด้ามจับนะพี่นะอยู่ที่เกือบห้านิ้วอย่างนี้เลยจ้ะพี่สี่นิ้วกว่าๆจ้ะพี่จ๋าสี่นิ้วกว่าๆจ้ะพี่แบบนี้เลยนะจ๊ะอยู่ที่ประมาณด้ามจับอยู่ที่ห้านิ้วนะพี่นะตัวใบมีดอยู่ที่เก้านิ้วนะพี่นะของเก่าได้มาเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋านี่จ้ะนี่เลยนะจ๊ะมาพร้อมด้ามจับแบบนี้เลยจ้ะพี่นี่สวยงามแบบนี้นะจ๊ะพี่ สองพันห้าร้อย บาทนะจ๊ะพี่สำหรับมีดหมอเล่มนี้นะจ๊ะพี่ สองพันห้าร้อย บาทสวยเดิมเก่าเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ สองพันห้าร้อย บาทนะจ๊ะจ้าพี่แบบนี้เลยนะจ๊ะเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่เป็นของเก่าแบบนี้นะจ๊ะพี่ท่านใดชื่นชอบนะคะพี่ สองพันห้าร้อย บาทนะจ๊ะพี่จ๋าต่อมานะจ๊ะพี่มาชมนี่จ้ะพี่ตลับฝีผึ้งนะจ๊ะพี่ตลับฝีผึ้งของหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่จ๋าตลับฝีผึ้งนะพี่นะเป็นตลับฝีผึ้งหลวงพ่อเดิมนะพี่นะข้างในนะคะพี่มีฝิงสามขวัญพร้อมตะกรุดแบบนี้นะจ๊ะพี่จ้ะพี่ตลับฝีผึ้งนะจ๊ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะจ๊ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทสิ่งข้างในเป็นงาช้างนะคะพี่หาเป็นงานะเนื้อเป็นเนื้องานะพี่นะนี่เป็นฝิงสามขวัญหลวงพ่อเดิมแกะจากเนื้องานะจ๊ะพี่นี่จ้ะอันนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นผ้าอบแบบนี้นะตลับฝีผึ้งนะต่อมานะจ๊ะพี่ <coughs> มาชมนี่จ้ะพี่เหรียญจ้ะพี่จ๋าเหรียญเก่าสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยของหลวงพ่อกวยนะพี่นะปีสองหนึ่งมาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยพี่เป็นกระไหล่ทองนะพี่นะ เหรียญแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าด้านหลังนะจ๊ะพี่เป็นหนุมานแบบนี้นะจ๊ะพี่สวยเดิมเก่าเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะปีสองหนึ่งนะจ๊ะพี่ปีสองหนึ่งเป็นเหรียญเก่านะพี่นะหนึ่งพันสองร้อยนะจ๊ะพี่หนึ่งพันสองร้อยนะจ๊ะพี่สวยงามมากเลยจ้ะมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยจ้ะพี่จ๋ามาพร้อมกล่องแบบนี้เลยหนึ่งพันสองร้อยนะจ๊ะต่อมานะจ๊ะพี่ต่อมานะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้ะพี่เป็นนี่จ้ะหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่สังกระจายหลวงปู่โต๊ะแล้วก็ล้อมแม็กแล้วก็ชัยวัฒน์หลวงปู่โต๊ะนะคะพี่นี่จ้ะพี่จ๋าสังกระจายหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่นี่จ้าหนึ่งกล่องมีด้วยกันถึงสามชิ้นนะจ๊ะพี่นี่ชิ้นนี้นะจ๊ะพี่องค์ที่หนึ่งนะองค์ที่สองนะคะพี่เป็นชัยวัฒน์นะจ๊ะพี่จ๋าชัยวัฒน์นะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ้ะนะคะพี่ขาต่อมานะคะพี่เป็นล้อแม็กนะจ๊ะพี่ล้อแม็กนะสวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะพี่มาพร้อมกล่องแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋ามาพร้อมกล่องแบบนี้นะสำหรับชุดนี้นะคะพี่เก้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่เก้าร้อยบาทนะชัดเจนไม่ชัดเจนยังไงพี่สามารถขอภาพเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะคะพี่จ้ะพี่ถ้าไม่ชัดเจนยังไงพี่ขอภาพเพิ่มเติมได้นะจ๊ะนี่เก้าร้อยบาทนะคะพี่ชุดนี้เก้าร้อยบาทนะต่อมานะคะพี่ขาเป็นนี่ค่ะยกชุดนะจ๊ะพี่เป็นเหรียญเจริญพรนะคะพี่ค่ะเหรียญเจริญพรบนนะจ๊ะพี่แจกกรรมการนะปีหนึ่งเจ็ดนะคะพี่ของหลวงพ่อหลวงปู่ทิมนะคะพี่มีด้วยกันถึงสี่เหรียญนะคะพี่จะให้พี่ดูทีละเหรียญนะอันนี้เป็นเหรียญลมดำนะคะพี่ขาจ้ะเหรียญลมดำนะคะพี่นี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วขึ้นคอได้เลยนะจ๊ะพี่อันนี้ลมดำเหรียญที่หนึ่งนะต่อมานะคะพี่อันปากก้านะคะพี่หาอันปากก้านะจ้ะพี่นี่จ้ะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่เหรียญที่สองนะต่อมานะคะพี่หาเป็นเหรียญทองแดงนะคะพี่เป็นเหรียญทองแดงนะคะพี่จ้ะสวยงามแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าสวยงามแบบนี้เลยต่อมานะคะอีกเหรียญสุดท้ายเป็นเหรียญที่สี่เป็นกระไหลทองนะคะพี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะพี่ขึ้นคอได้เลยนะคะพี่เพราะว่าเขาเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่เปลี่ยนใส่วันทีละวันทีละวันก็ได้พี่มีถึงสี่เหรียญด้วยกันสำหรับพี่ที่คล้องพระเยอะๆนะคะพี่สามารถใส่พร้อมกันได้เลยนะจ๊ะพี่ชุดนี้นะคะมาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะคะพี่ หนึ่งพันแปดร้อย เท่านั้นจ้าพี่จ๋า หนึ่งพันแปดร้อย นะต่อมาพี่มาชมพระกิ่งนะคะพี่กิ่งหลวงปู่ทิมนะคะพี่สวยงามมากเลยจ้ะเป็นกระไหลทองหรือทองดอกบวบนี่แหละพี่นี่ สวยมากเลยค่ะพี่ด้านหลังจะมีโค้ดแบบนี้นะคะพี่ขาตรงนี้มีโค้ดนะจ้ะพี่ใต้ฐานนะเป็นแบบนี้นะพี่นะกรรมการนี่นี่จะเป็นยันแบบนี้นะจ๊ะยันขององค์ท่านนะจ๊ะของหลวงพ่อท่านนะจ๊ะ นี่จ้ะพี่ก้นเป็นก้นเงินนะจ๊ะพี่จ๋าก้นเงินนะเน้นย้ำนะคะพี่ก้นตรงนี้เป็นเงินนะคะพี่หานี่แบบนี้เลยเป็นของเก่านะพี่เนาะได้มาแบบนี้นะจ๊ะ องค์นี้นะจ๊ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย นะจ๊ะพี่องค์ที่หนึ่งนะ มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่พร้อมกล่องแบบนี้เลยนะจ๊ะ ได้ไปพร้อมกล่องแบบนี้เลย หนึ่งพันสองร้อย นะจ๊ะพี่องค์ที่หนึ่งองค์ที่สองนะคะพี่นี่องค์ที่สองนะ แบบนี้เลยจ้าพี่จ๋าองค์ที่สอง ใต้ฐานคนละแบบกันนะคะพี่จะมีโค้ดแบบนี้นะจ๊ะพี่จะแจกกรรมการเหมือนกันเป็นก้นเงินนะคะพี่ องค์ตัวองค์พระนะคะพี่เป็นที่องค์พระนี่เป็นทองดอกบวบอะพี่ แบบนี้พี่นะสวยงามแบบนี้นะพี่นะ นี่จ้ะเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ ใต้ฐานแบบนี้นะจ๊ะจ้ะพี่จ๋า หนึ่งพันสองร้อย เช่นกันจ้ะพี่มาพร้อมกล่องเหมือนกันนะจ๊ะได้มาจากบ้านเดียวกันเลย นี่จ้ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย นะจ๊ะพี่จ๋า หนึ่งพันสองร้อย จ้าพี่ต่อมานะจ๊ะ มาชม พระโปรโมชั่นองค์ละหกร้อยเริ่มที่ชิ้นแรกก่อนเลยนะจ๊ะพี่ยังเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะพี่ผงพายกุมารนะพี่นะ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้จ้ะ นะจ๊ะพี่จ๋าหกร้อยบาทองค์ที่หนึ่งนะจ๊ะ ต่อมาองค์ที่สองนะจ๊ะพี่องค์ที่สองนะ นี่จ้ะหกร้อยบาทเช่นกันองค์ที่สองนะคะพี่ค่ะองค์ที่สองหกร้อยบาทสำหรับพระโปรโมชั่นองค์ละหกร้อยนะคะพี่พี่สามารถจับคู่ได้เลยนะจับคู่จะเหลือ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะคะพี่ปลายทางบวกห้าสิบเงินสดเราส่งฟรีนะจ๊ะพี่นี่จ้ะต่อมาองค์ที่สามนะจ๊ะพี่เป็นหลวงปู่ทวดเก้าเจ็ดนะจ๊ะพี่ เนื้อเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่เก้าเจ็ดใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้าพี่ ต่อมานะคะพี่ หลวงพ่อพรหมนะคะพี่วัดช่องแคนะคะพี่ขาแบบนี้เลยนะจ๊ะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าแบบนี้เลยจ้ะ หกร้อยบาทจ้าพี่จ๋าต่อมาเป็นเขี้ยวเสือนะคะพี่ปลายเขี้ยวเสือนะคะพี่มีรอยจานอักขระชัดเจนแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะชิ้นนี้นะจ๊ะพี่หกร้อยบาทนะจ๊ะหกร้อยบาทจ้าพี่จ๋า ต่อมานะคะเป็นปากน้ำนะจ๊ะพี่ปากน้ำนี่จ้าเก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ปากน้ำนะคะพี่ขา นี่เรียมมาเรียบร้อยขึ้นคอได้เลยหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่หกร้อยบาทจ้า ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่ หลวงพ่อเงินนะนี่สวยๆแบบนี้นะคะพี่ขา เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ เป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่สวยเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่จ้าอ้วนๆแบบนี้นะจ๊ะนี่จ้ะพี่จ๋า หกร้อยบาทจ้าพี่จ๋า ต่อมานะคะพี่ มาชมหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ออกวัดพนมรอบนะคะพี่เหลือสององค์สุดท้ายแล้วนะคะพี่ถ้าพี่ท่านใดชอบนะ ได้เลยจ้ะพี่นี่จ้ะ องค์นี้องค์ที่หนึ่งนะคะพี่ขาองค์ที่หนึ่งนะ องค์ที่สองนะคะพี่ออกวัดพนมรอบเช่นกันจ้ะพี่กุวัดพนมรอบนะคะพี่นี่ นะจ๊ะใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ แต่พี่จ๋าหกร้อยนะจ๊ะพี่หกร้อยบาทนะจ๊ะต่อมานะคะพี่ แป๊บหนึ่งนะคะนะขอขยับหน่อยพอดีว่าลืมนี่จ้าพ่อแก้วจ้ะพี่จ๋านี่ ปิดตาพ่อแก้วฝังตะกรุดนะพี่นะแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอเลยนะจ๊ะพี่ นี่จ้าอย่างนี้จ้า หลักเดิมๆแบบนี้จ้ะพี่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่หกร้อยบาทนะมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยหกร้อยบาทนะองค์ที่หนึ่ง องค์ที่สองเหมือนเดิมจ้าเป็นพ่อแก้วเหมือนกันจ้ะ นี่จ้ะแต่พิมพ์ปั้นนะจ๊ะพี่อันนี้ไม่มีตะกรุดนะพี่นะนี่แบบนี้เลย ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะจ้ะพี่จ๋า หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่หกร้อยบาทนะจ๊ะจ้ะพี่จ๋า จ้ะพี่ต่อมานะจ๊ะ เป็นนี่จ้ะลกช้างนะจ๊ะพี่ของทนสิทธิ์นะพี่นะนี่เป็นลกช้างนะพี่ตรงนี้มีทองแปะนะเป็นของเก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ ได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้า อี พี ลดสุดๆไปเลยหกร้อยบาทนะจ๊ะ ต่อมาพี่มาชมโปรโมชั่นองค์ละเจ็ดร้อยนะจ๊ะพี่เริ่มที่ชิ้นแรกก่อนเลยนะจ๊ะพี่ นี่จ้าเป็นรูปหล่อนะจ๊ะพี่ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะพี่ขา นั่นเขย่านึกว่ามีกิ่งจะไม่มีเห็นอุดนะจ๊ะพี่ เห็นใต้ฐานมีอุดนะจ๊ะพี่นะนี่เจ็ดร้อยบาทองค์ที่หนึ่งนะจ๊ะต่อมานะจ๊ะหลวงปู่ทวดจ้าพี่เม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะจ๊ะด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดนะจ๊ะด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมนะจ๊ะพี่จ๋าแบบนี้เลยสวยงามแบบนี้เลยเจ็ดร้อยบาทจ้า นี่จ้ะพี่นี่ อ่าพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ขาลงทองมาแบบนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะ เจ็ดร้อยบาทจ้าพี่จ๋า อ่าต่อมานะคะพี่เป็นพระรอดนะคะพี่พี่ไม่ต้องคอมเมนต์ว่าปวดใจนะคะพี่พระรอดราคาหกเจ็ดร้อยนะจ๊ะพี่เพราะหนูได้มาราคาเท่านี้หนูก็ปล่อยไปหนูมีกำไรนิดหน่อยนะจ๊ะพี่เห็นพี่ท่านหนึ่งอะคอมเมนต์มาค่ะพี่ว่าราคานี้ปวดใจเลยไม่ปวดใจหรอกจ้ะพี่เราชอบเราก็เช่าเนาะเราไม่ชอบเราก็ผ่านแค่นั้นจ้ะพี่นะจ๊ะพี่หนูปล่อยราคาที่เจ็ดร้อยนะจ๊ะองค์นี้เลี่ยมมาพร้อมขึ้นคอเลยถ้าพี่ท่านใดชอบนะจ๊ะพี่ปิดได้เลยนะจ๊ะพี่เนาะจ้ะ ต่อมานะคะพี่เป็น เป็นนี่จ้ะ คุฟหลอดจ้ะพี่จ๋าหนูมีความรู้เรื่องพระไม่เยอะหรอกจ้ะพี่อาศัยหนูเป็นคนค้าขายเนาะพี่เนาะเวลาคอมเมนต์ก็เห็นใจกันด้วยจ้ะพี่คอมเมนต์ไม่ดีไม่น่ารักเราอย่าไปคอมเมนต์เขาเลยพี่ เนาะแม่ค้าก็รับได้ในส่วนที่รับได้แหละพี่อันนี้เป็นคูฟหลอดนะจ๊ะพี่จ๋าแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ แบบนี้นะคะ อันนี้เลี่ยมมาแล้วนะคะ พี่ขึ้นคอได้เลยนะจ๊ะเจ็ดร้อยบาทจ้า ต่อมานะคะพี่นี่จ้าเป็นปีหกศูนย์นะคะพี่โสธรนะคะพี่ขานี่เป็นเหรียญแบบนี้นะจ๊ะสวยเดิมเก่าเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้า ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อกวยนะคะพี่หลวงพ่อกวยนะ ด้านหลังเป็นฝิงนะคะพี่ฝิงของท่านมีชายจีวรแบบนี้นะนัดได้มาแบบนี้นะคะพี่นัดก็ปล่อยแบบนี้เลยเจ็ดร้อยบาทจ้าพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะ ต่อมานะจ๊ะพี่เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ฉลุนะคะพี่ฉลุนะด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมนะคะพี่เป็นฉลุแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ องค์นี้นะคะเจ็ดร้อยเช่นกันจ้ะพี่พี่ท่านใดชอบนะคะเจ็ดร้อยเช่นกันจ้ะพี่ ต่อมานะคะ นี่จ้ะพี่ เขี้ยวนะคะพี่เขี้ยวเสือแกะเป็นปิดตานะคะพี่ของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่องค์นี้นะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะ อี พี ลดสุดๆเลยเจ็ดร้อยจ้ะพี่ ต่อมานะคะพี่ขานี่จ้ะ หลวงพ่อเพชรนะคะพี่จับกระเช้ามาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าจับกระเช้ามาแบบนี้เลยเจ็ดร้อยบาทจ้า ต่อมานะ เป็นหลูจอบจ้ะพี่จอบหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่สวยเดิมเก่าเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะ เจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้าพี่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะจ๊ะจ้ะ ต่อมาเป็นท่ากระดานนะคะพี่พระท่ากระดานนะคะพี่ ด้านบนเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่จ้าเป็นของเก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นะได้มาแบบนี้เลยเจ็ดร้อยบาทจ้าพี่จ๋า ต่อมานะคะเป็นพระร่วงนะคะพี่นี่ค่ะอู่ทองถ้าจำไม่ผิดนะจ๊ะพี่ถ้าผิดต้องขออภัยนะเป็นอู่ทองนะพี่นะนี่แบบนี้เลยนะจ๊ะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะอู่ทองนะต่อมานะคะพี่ยังเหลืออีกหนึ่งชิ้นนะคะพี่เป็นกิ่งนะคะพี่พระกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะพี่ จ้ะ ใต้ฐานเป็นทองแดงนะจ๊ะพี่หนึ่งสามสามนะคะพี่หนึ่งสามสามนะคะพี่สวยงามนะพี่ท่านใดที่ชอบโค้ดแบบนี้นะจ๊ะ number แบบนี้นะคะหนึ่งสามสามนะจ๊ะพี่จ้าพี่จ๋า องค์นี้นะจ๊ะเจ็ดร้อยบาทจ้า นะจ๊ะพี่ต่อมานะคะ นี่จ้าเป็น นางพญานะคะพี่เลี่ยมมาพร้อมขึ้นคอเลยนะจ๊ะเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้า ต่อมานะคะพี่จ๋านี่เป็น พระซุ้มกอนะคะพี่ก็เจ็ดร้อยบาทเช่นกันค่ะเลี่ยมมาพร้อมขึ้นคอเลยนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะจ้ะพี่จ๋าต่อมานะคะเป็นผงสุพรรณนะคะพี่ ผงสุพรรณนะคะพี่นี่จ้า เจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้าพี่จ๋ามีดหมอจ้ะไม่ใช่มีดค่ะพี่เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกกุดวานนะคะพี่นะนี่เป็นกุดวานนะเป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่นะเก่าๆแบบนี้นะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะ เจ็ดร้อยบาทจ้าพี่จ๋า ต่อมานะคะจะมีสองสามชิ้นนะที่จะเป็นชิ้นเก้าร้อยนะจ๊ะพี่เริ่มที่ชิ้นนี้ก่อน งาแกะนะคะพี่งาแกะรูปพระพลายนะคะพี่ หลวงพ่อกลวยนะคะพี่งาแกะรูปพระพายตายไม่เป็นนะจ๊ะพี่ หนุมานนะจ๊ะพี่นี่จ้าเก้าร้อยบาทชิ้นที่หนึ่งจ้า แล้วก็นี่จ้ะพี่ลูกอมนะคะพี่เป็นเมกสิทธิ์นะวัดอนงนะพี่นะจับกระเช้ามาเรียบร้อยเก้าร้อยบาทจ้าพี่จ๋าเก้าร้อยบาทนะต่อมานะคะพี่นี่จ้าเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่หา นี่เป็นเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยใต้ฐานเป็นรอยจานแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่ อักขระชัดเจนหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่เก้าร้อยบาทเช่นกันจ้าพี่จ๋าต่อมานะคะนี่จ้า เป็นยี่สิบห้าศตวรรษนะคะพี่หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะคะพี่หามีโค้ดของหลวงปู่ทิมนะจ๊ะตรงนี้นะจ๊ะพี่นะเป็นหน้าทองนะเก้าร้อยบาทจ้าพี่จ๋าฝากพี่ๆนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านขวามือให้นัดหน่อยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดเวลาที่นัดทำคลิปนะคะพี่ จ้ะกดติดตามมาไว้นะคะวันนี้ไม่ชอบไม่เป็นไรจ้าเผื่อวันหน้าพี่ชอบนะจ๊ะนัดชี้แจงไปแล้วนะคะพี่พระมีราคาต่างกันนะจ๊ะพี่พระจะสวยหรือจะดีหรือจะไม่ดียังไงแล้วแต่พี่ชอบนะพี่เนาะนัดเป็นคนขายของก็เสนอขายสินค้าตามจริงจ้ะพี่ขายสินค้าตามจริงส่งของตรงตามปกใช้กล้องสดเสมอเลยนะจ๊ะพี่ไม่ได้มีหลอกลวงตรงไหนเลยชอบไม่ชอบยังไงพี่ก็ทักมาถ้าไม่ชอบพี่ก็ผ่านนะจ๊ะชอบพี่ก็กดเป็นกำลังใจให้กันจ้ะนัดเป็นคนค้าขายอะพี่ก็ซื่อตรงสุจริตใจนี่แหละพี่ไม่มีเจตนาจะบิดเบือนอะไรเลยพระจะได้มาราคาไหนนะไม่ทราบหรอกจ้ะพี่นัดพอได้กำไรองค์ละร้อยครึ่งร้อยนัดก็ปล่อยแล้วนะจ๊ะพี่คลิปนี้นะจ๊ะพี่อาจจะฟังดูไม่น่ารักสักหน่อยต้องขออภัยนะจ๊ะขอให้ได้ระบายความในใจมั่งนะจ๊ะพี่เนาะเราเป็นแม่ค้าจ้ะพี่รับได้รับได้เสมอแต่ไม่ได้รับได้ทุกอย่างนะจ๊ะพี่ อี พี นี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่วันนี้ไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะถ้าวันไหนพี่ชอบก็ติดต่อนัดได้ค่ะ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า นะคะพี่สำหรับ อี พี นี้ต้องสวัสดีนะคะขอบพระคุณค่ะ